น่าจะเป็นจุดแวะรับหรือเปล่าตรงทางนี้ ก็ถ้าไม่มีคนลงมามาเพิ่มอีกเนี่ยก็วันนี้จะถือว่าแปลกมากครับเพราะว่า เอ่อ ปกติ First Class นี่จะจอง ยากครับอันนี้แยกหนองตาโผน First Class นครชัยแอร์เนี่ยจองยากมากครับ แต่นี้ยังว่างกันอยู่นะ มีผู้โดยสารมาประมาณสักสิบท่าน ก็มีขึ้นแนะนำพนักงานขับรถนะครับ ประจำปีสองห้าหกศูนย์ ตอนนี้แวะศูนย์นครชัยครับ ที่ตรงวารินนะครับจะอยู่ตรงนอกเมืองวาริน ก็จะมีป้ายวารินวารินชำราบไปกรุงเทพไปชลบุรีพัทยาระยองครับผม เบอร์พอดีมีบังเดี๋ยวเดี๋ยวผมพอรถเคลื่อนเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังอีกที อ๋อนี่มีเบอร์อยู่นี่นะฮะ ศูนย์เก้าเก้าสามสองเก้าเก้าสองแปดแปด ทวนอีกครั้งนะครับศูนย์นครชัยแอร์วาริน ศูนย์เก้าเก้าสามสองเก้าเก้าสองแปดแปด จุดขึ้นรถซื้อตั๋วส่งพัสดุด่วน ตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามแมคโครพอดีนะครับ น้องเขามาแจกขนมครับ มีขนมมาแจกครับ
รับเป็นขนมอะไรดีคะ ถ้าละชิ้นหยิบเลยนะคะ
อันนี้ครับ ก็ ของนครชัยก็จะเป็นระบบให้เลือกนะฮะ ก็คือ มีขนมให้เลือกก็มีสามแบบนะครับ ผมก็เลือกชีสนะครับ roller coaster นะฮะ Jack and Jill